สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็มีรถมาส่งน้ำดื่มให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ส้มนะคะที่ท่านมีเมตตาซื้อน้ำดื่มให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะก็ขอให้คุณแม่ส้มมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะเฮงๆปังๆนะคะแม่ส้มค่ะขอให้แม่ส้มเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยนะคะทำกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยค่ะสาธุสาธุนะคะค่ะเมื่อวานนี้แม่น้อยก็ได้ไปซื้อขนมมาแพ็คขายส่งที่ร้านค้านะคะ ก็ ทำเล็กๆน้อยๆพอได้ค่าขนมให้กับเด็กๆค่าอาหารให้กับเด็กๆนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะแม่น้อยก็มาดูแลเด็กค่ะวันนี้ค่ะก็จับเด็กๆมาใส่เสื้อผ้าสวยๆหล่อๆกันนะคะอย่างพี่บุญชูก็มาในชุดลายดอกนะคะหล่อมากนะคะติดกระดุมไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าอ้วนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้องบุญวาดนะคะก็ใส่ชุด มาในชุดสีม่วงนะคะเนี่ยค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็ จะเป็นน้องบุญตาบุญเติมนะคะ ช่วงนี้ค่ะจะใส่ให้บ่อยหน่อยนะคะเพราะว่าอยากให้เห็นความน่ารักของเด็กๆค่ะเวลาเขาใส่แล้วน่ารักมากนะคะ เอาหมวกมาใส่ให้น้องด้วยนะคะหมวกใส่ให้น้องบุญตาค่ะแต่ก็ไม่อยู่หรอกค่ะ อันนี้จะเป็นพี่บุญพานะคะบุญพานอนแบบสบายใจที่สุดเลยค่ะพี่บุญพาของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้เด็กๆก็กินอาหารเที่ยงแล้วค่ะก็พากันพักผ่อนกันแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ไปเดินหาต้นตำแยแมวนะคะ แถวบ้านยังไม่เห็นเลยค่ะเพราะว่าต้นไผ่เงินก็ รู้สึกว่ายอดไม่มีแล้วนะคะอันนี้จะเป็นน้อง บุญมานะคะน้องบุญมาค่ะอันนี้จะเป็นน้องบุญถมนะคะน้องบุญถมของเราค่ะ อยู่กับน้องอ่าบุญมานะคะน้องบุญมาค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆด้วยค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ นะคะที่มาชมเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ อันนี้จะเอาของเล่นมานะคะวันนี้สงสัยจะไม่เล่นแล้วค่ะเหนื่อยเบื่อเล่นแล้วนะคะ <laughs> พักผ่อนกันแล้วค่ะ นี่พี่บุญหลายของเรานะคะ อันนี้จะเป็นพี่บุญทวีค่ะพี่บุญทวีค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ